สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ หลังจากที่เราห่อฝรั่งนะคะ ห่อฝรั่ง ก็น่าจะได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วเนี่ย ลูกมันเห็นไหมคะ ลูกมัน จะถ่ายให้ดูต้นเนี้ยมีสามลูก สามลูกเพราะว่าต้นนี้มันยังยังไม่ถึงปี แล้วก็ห่อไว้แล้วดูดูลูกนี้ดูนะคะ ดู อันนี้หนึ่งลูกที่หนึ่งอันนี้ลูกที่สองนะคะ เราห่อไว้ อันนี้คือลูกที่สามมาดูกัน ลูกที่สามนะคะ แล้วดูการผลผลงานที่ ชิ้นโบแดงเลยนะ ผลงานชิ้นโบแดงของเราเลยที่เราใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการเผาถ่าน ควันไม้นะคะ ที่ได้จากการเผาถ่านจริง ๆนะคะ ไม่ผสมน้ำนะคะ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วมาดูกันกับลูกที่มันเป็นเพี้ยที่เราห่อไว้ เราจะเอาไว้ทำแช่บวยนะคะ เรามีแช่บวยขายด้วยนะคะ ส่วนเรา แต่ช่วงนี้เรายังจะไม่ทำเพราะว่าฝรั่งเรายังไม่ออกนะคะ ถ้าเกิดทำก็ได้ขายดี สามลูกอันนั้นนะขาวโป๊ะหมดทุกลูกเลยค่ะโบ๊ะแต่อันนี้ล่ะลำจะลายตั้งแต่เล็กแล้ว แล้วมันจะไม่ค่อยยอมโตนะ ไม่ยอมโต ถ้าเกิดมันเป็นเพี้ยเนี่ยเป็นแบบแมงวันทองเลียหรือว่าเพี้ยอะไรเลียอะไรเงี้ยมันจะไม่โต นะคะ เนี่ยเราห่อไปส่ง นี่นะคะ สังเกตได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจน้ำส้มควนไม้ของเราก็มีขายนะคะห้าขวดร้อยขวดละสามร้อยห้าสิบซีซีนะคะ ขวดละสี่ร้อยซีซีก็มีก็แล้วแต่ตามขนาดถ้าเกิดสี่ร้อยซีซีแล้วก็ขายสี่ขวดร้อยแล้วก็มีแถมนะคะ ค่าส่งต้องออกเองนะคะ เราไม่ได้ออกค่าส่งให้เพราะว่ามันจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่าค่าส่งขนส่งมันแพงมาก เราจะให้ลูกค้าที่มาซื้อเรามีแถมด้วย แถมด้วยถ้าเกิดมันหนักไปแล้วก็ให้ลูกค้าออกค่าส่งเอง เรามีโปรโมชั่นแถมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ มันจะมีโปรโมชั่นสามร้อยห้าสิบซีซีอ่ะห้าร้อยห้าขวดร้อยแล้วก็โปรโมชั่นสี่สี่ร้อยซีซี สี่ขวดร้อยแต่เราก็มีแถมนะคะ ซื้อสองร้อยขึ้นไปนะคะ เราก็มีแถมนะคะ ไม่ต้องกลัวแต่ลูกค้าจะออกค่าส่งแพงไปอีกนิดนึงมันก็ค่าส่งตามจริงนะคะ เราจะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เราจะมีแต่โอนนะคะ ได้รับของก่อนค่อยโอนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร หรือไม่ก็โอนก่อนส่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามที่สะดวกนะคะ สามารถเช็คประวัติหรือว่าสามารถเช็คเครดิตได้นะคะในเฟซแล้วก็ในช่อง YouTube โชติกาชาแนลนะคะ อีกช่องนึงก็ชลักพ่อหลงโลเก้านะคะ เช็คได้ถ้าเกิดเป็นเฟซปลอมหรือไม่ส่งของจริงก็สามารถเช็คได้นะคะ เรามีตัวตนอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องด้วยนะคะโชติกาชาแนลนะคะ เป็นอีกช่องหนึ่งของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องของโชติกาชาแนลนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ